นี่ กำลังจะมาซื้อของแจกให้นะคะ จะมาดูกันว่าของแจกวันนี้จะเป็นอะไร มีทั้งหมด3รางวัลเริ่ม นี่ อันนี้คือรุ่นที่เราจะแจกนะคะ ราคารวมจดทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเกินครึ่งแสนเกินครึ่งแสนนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นของใคร ใครได้เราจะพามาจดทะเบียนเป็นชื่อของคุณเลยนะคะ ยังไม่หมด และเงินสดอีก20,000 บาท และกล้องฟูจิ XA2 กดไลค์คลิปนี้ กดแชร์คลิปนี้ด้วย แล้วกดติดตาม Facebook ของยุ้ย CEO All in One ทายมาว่าเลขท้าย 2 ตัวที่จะออกในวันที่ 16 พฤศจิกาที่จะถึงนี้คือเลขอะไร เราจะคัด 3 คนแรกที่เราเจอเท่านั้นนะคะ ขอให้โชคดีนะ ใครจะได้มอไซค์ใครจะได้กล้องไป แล้วใครจะได้ตังไปอะไม่รู้เหมือนกันนะ งวดนี้จะออกอะไรนะ ขอให้โชคดีนะคะ คลิปอื่นไม่ได้ ต้องได้คลิปนี้แหละ เชื่อสิ วันนี้ออกอะไร เร็วๆเร็วๆวันนี้ออกอะไร เร็วๆสิทำให้ครบ